สวัสดีค่ะ แพรวนภาบรรยงนะคะ ปัจจุบันค่ะ แพรวเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่หนึ่งนะคะ แพรวเห็นโอกาสทางธุรกิจค่ะ ของธุรกิจประกันค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าแพรวเนี่ยต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ จึงเลือกที่จะเข้ามาธุรกิจประกัน และปรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการของบริษัทอาริอันอยุธยาค่ะ ทำไมอะคะทำไมถึงเลือกที่จะมาเป็น ธุรกิจประกัน เพราะแพรมองว่าธุรกิจประกันนะคะ เป็นธุรกิจที่ ตอบโจทย์ชีวิตของคนเราในหลาย ๆ ด้าน และมันเป็นสิ่งที่มัน สามารถ ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเด็ก วัยทำงานหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุทุกคนนะคะ ควรจะต้องมีประกันทุกคนเลยนะคะ และประกันเนี่ยมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน การออมเงิน สุขภาพ หรือแม้กระทั่งการวางแผนอนาคตหลังเกษียณนะคะ เพราะว่าสินค้าประกันนะคะ มันดีและตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้าน แพรวก็เลยเลือกอาชีพธุรกิจประกันค่ะ ที่จะสามารถทำคู่ขนานไปกับงานประจำที่แพรวทำได้อยู่ค่ะ